โย่สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Exit Over นะครับ วันนี้ผมก็จะมา spoil อัปเดตเล็กของสัปดาห์นี้กันนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูในส่วนอย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นเอ่อ Season Pass อันใหม่ครับ เป็นของ Season Pass ของโทชิโร่นั่นเอง อาจจะเอ่อโทชิโร่นี้เนี่ย ก็อาจจะมาใน Season Pass ที่ สิบสอง นะครับ โอเค มาดูที่ส่วนต่อไปครับ ก็เป็นตัวละครใหม่ที่จะมาในสิ้นปีนี้และปีหน้านะครับ มีทั้งหมดนี้เลย โอเค เรามาดูต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตู้ใหม่นะครับ จะเป็นตู้อาวุธคาเซชินิ แล้วก็ปูยามะนะครับ โอเค ดูส่วนต่อไปก็จะเป็นโมเดลตัวละครใหม่นะครับ เป็นเฮียรินมารุนั่นเองนะครับ ดาบฟันวิญญาณของโทชิโร่ โอเค นี่นะครับจะเป็นโมเดลในเกม โดยส่วนของ skill เนี่ยผมขอไม่พูดนะครับ เนื่องจาก skill เนี่ยมันยังแปลมาได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ และยังไม่เป็นทางการนั่นเองก็จะเป็นเออยังไม่เป็น Official นั่นเองนะครับ โอเค ขอข้ามไปเลยนะครับ ดูที่ส่วนกิจกรรมใหม่นะครับ ที่จะมาในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ จะเป็นกิจกรรมเอ่อคริสต์มาสอีเวนต์นั่นเองนะครับ โดยที่ตัวละครในอีเวนต์นี้เนี่ยจะเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรแต่ก็อาจจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเอ่ออุโนะฮานะคริสต์มาสนั่นเองนะครับ แล้วก็ลูเคียคริสต์มาสนะครับ โดยที่กิจกรรมจะมาในแบบไหนเนี่ย อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ แต่ดูดูจากเอ่อข้อมูลแล้วเนี่ย ก็อาจจะมาในอาจจะมาเหมือนเอ่อในโมฮาลาวีนะครับ เพราะว่าก็ใช้หยกในการซื้อ เอ้ยหยกในการสุ่มนั่นเองนะครับ ใช้ สามร้อย หยกหรือหนึ่ง candy cane นะครับ โอเค ก็อาจจะมาเหมือนเนมูนั่นแหละ แต่ก็อาจจะมีเอ่ออีเวนต์อะไรที่มันเยอะกว่านี้อีกนะครับ ก็ทุกคนก็ต้องเตรียมหยกไว้ให้พร้อมนั่นเองนะครับ เพราะอาจจะได้เสียเยอะ เยอะเลยแหละ โอเค อันนี้ก็จะเป็นของฟรีในกิจกรรมนะครับ กรอบรูป อันนี้ก็จะเป็นไอเทมในกิจกรรมนะครับ ดูที่อย่างสุดท้ายนะก็จะเป็นระบบใหม่นะครับ เป็นระบบ rune เอง ตัวระบบ rune เนี่ยถามว่ามันคืออะไรมันจะเป็นเหมือนการปลุกพลังตัวละครนั้นๆเนี่ยให้เก่งขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ โดย rune แต่ละอย่างเนี่ยก็จะใช้ก็จะมีอัตราในการสุ่มหาเนี่ยต่างกันนะครับ อย่างเช่น Elite Rune เนี่ยก็จะมี สิบเปอร์เซ็นต์ Rare Rune ก็จะมีเจ็ด เอ่อ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Epic Rune ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Legendary Rune ก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ rune เนี่ยมันมีเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นของมายุริเนี่ย rune ของมายุริก็เป็น Extreme Madness เนี่ยก็จะฟื้นฟูค่าโกรธเนี่ยห้าร้อย ห้าร้อย หน่วยนะ หลังจากที่เปิดใช้งาน Mad Scientist นะครับ มันก็จะมี Second Version ด้วยเป็นเอ่อรุ่นที่สองนั่นเองครับ หรือเวอร์ชันที่สองนั่นเอง มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งคือเอ่อมันมีเยอะมากๆนะครับ ตัวละครนะครับ มีโทเซนโยรุอิจิ มีอิจิโกะร่างต้นร่างแรกเลยนะครับ มีเบคุยะ เอส อาร์ ไอเซนร่างต้น ชุนซุย เทสไซ มาซึโมโตะ โคมามุระ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบตัวละครเก่าๆนะครับ แบบตัวละครพวก เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ ยู อาร์ บางตัว อืม ซึ่งถ้าใครอยากมาอ่านเนี่ย ก็สามารถเข้า Discord เอ่อ Bleach Immortal Soul Lake มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ โอเค ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับอัปเดตใน สปอยอัปเดตในสัปดาห์นี้นะครับ หากผู้ชมหากผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ